สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้องต๊วมเตี๊ยม มาขอความเมตตาจากท่านผู้ใจบุญนะคะ คือแม่มีความประสงค์ที่จะอยากได้เหล็กเส้นเหล็กซิงค์อะค่ะสัก2เส้น แล้วก็ตะข่ายค่ะ เพื่อที่จะมาทำประตูเหล็ก คือบ้านหลังนี้ค่ะมันเป็นบ้านเช่า และมันเป็นบ้านเก่า อายุบ้านหลังนี้ก็ประมาณ50กว่าปีแล้วล่ะค่ะ แล้วทีนี้ บ้านอะคือมันมีแต่ประตูไม้ค่ะ ประตูไม้แบบนี้ แต่มันไม่มีประตูเหล็ก แล้วไอ้ทีเนี้ยการไม่มีประตูเหล็กเนี่ยทำให้เวลาแม่เปิดประตูออกไปเพื่อที่จะไปล้างจานไปซักผ้าทำนู่นทำนี่นะคะ น้องๆเนี่ยทุกตัวเลย จะวิ่งออกไปเลยค่ะ เห็นไหมคะหลังบ้านนะมันจะเป็นป่าทั้งนั้น แล้วในป่าเนี่ยคือมันจะค่อนข้างรก เพราะว่ามันเป็นป่าบอนนะคะ แล้วข้างบ้านก็จะเป็นหนองน้ำ ซึ่งทำให้เมื่อวานซืนเนี่ย น้องแมวตัวหนึ่งได้หายไปค่ะ เพราะว่าแม่ทำนู่นทำนี่ยุ่งอยู่ในครัว แม่ก็ปล่อยให้เขาเล่นอยู่หลังบ้าน กะว่าอีกสักแป๊บแม่จะเอาเขาเข้าบ้านนะคะ สุดท้ายกลับเข้ามาแต่ต๊วมเตี๊ยมกับน้องๆอีก2ตัว อีก3ตัว ส่วนอีกตัวหนึ่งหายไป ซึ่งแม่ก็พยายามหาหาหา แต่ก็ไม่เจอค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอน้อง ซึ่งเนี่ยค่ะ สิ่งที่แม่ต้องการที่จะทำประตูเหล็ก เพื่อที่ว่าเมื่อเราเปิดประตูไม้ออกไปเนี่ย อย่างน้อยมันยังมีประตูเหล็กกั้นอยู่ให้ลมเข้า แล้วก็น้องๆก็ออกไม่ได้ด้วย ซึ่งคือ พวกนี้น้องๆทุกตัวเป็นแมวจร เป็นหมาจร ที่ถูกนำมาทิ้ง แต่เมื่อเขาได้มาอยู่กับแม่แล้ว แม่ก็อยากดูแลเขาให้ดีนะคะ เท่าที่ว่ากำลังของแม่จะทำได้นะคะ คือเราเลี้ยงแล้วเราก็รักเราก็เอ็นดูเขา เราก็อยากให้เขาอยู่กับเราไปจนสิ้นอายุขัยของเขาตามธรรมชาติอะนะคะ ไม่ใช่ว่าหายไปแบบไร้ร่องรอย แล้วหลังบ้านเนี่ยจะมีงูเยอะมาก ทั้งงูทั้งตัวเงินตัวทองเนี่ยค่ะ สภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันรกมากอะค่ะ ซึ่งการที่ว่าเราไม่มีประตูเหล็กติดเอาไว้กันเด็กๆเนี่ยทำให้เขาวิ่งออกไปตามอำเภอใจ ซึ่งเราก็ดูไม่ทันเพราะน้องๆก็หลายตัว แล้วแม่ก็ทำงาน ในช่วงกลางวันกว่าจะกลับมาก็4โมง ซึ่งแม่ก็เลยอยากจะขอความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจบุญ เมตตาต๊วมเตี๊ยมกับน้องๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ